วันนี้จะมา ทำเชือกกลางให้ดู เอาแค่เอว แค่พันนะคะ พอพันไปแล้วก็โยกไม้กลับ มันจะแน่นขึ้น ไม้ที่เรากดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแคนตาลูปกลางแจ้ง เราทำเชือกกลางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำเชือกบน เชือกกลางนี้เอาไว้ เวลาเราห้อยลูก ต้องเอาเชือกใหม่ เชือกที่เหนียวๆหน่อย ถ้าเชือกบนถ้าเราไม่เอาเชือกขาวแบบนี้เราก็เอาเป็นเชือกปอแมว ส่วนใหญ่จะใช้ปอแมวกัน ส่วนใหญ่จะใช้ปอแมวเพราะว่าราคามันถูกกว่าเชือกขาว เพราะเชือกขาวราคามันจะแพงหน่อย แต่ก็ใช้ได้หลายรอบ แต่ถ้าปอแมวจะใช้ได้แค่รอบเดียว รอบที่สองก็จะใช้ไม่ได้แล้วต้องทิ้ง เวลาเก็บเชือกเราก็จะเก็บใส่ในนี้ ปากกา เราจะทำปากกา ถ้าทำมาจากไม้มันจะไม่แข็งแรง เพราะมันจะผุง่าย แต่อันนี้เราใช้ท่อแป๊บ ท่อนิ้วที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เรามาตัด แล้วทำแบบนี้ เอาไว้เวลาเก็บก็เก็บง่าย เวลาออกก็ใช้ง่าย เห็นไหมคะ แล้วก็ทำไปถึงท้ายแล้วก็วนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง วนกลับด้านหลัง น้องๆต้นแค่นี้ก็เริ่มทำได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเราจะ มัดเชือกตั้งขึ้นอีก แล้วมัดเชือกตั้งเสร็จ แล้วเราก็จะมา ดันอันข้างหน้า ใช้ไม้ค้ำด้านหน้า อีกทีหนึ่ง กันล่ม นี่นะคะ เสร็จแล้ววันนี้เรามาสาธิตกันแค่นี้ ครั้งต่อไปเราจะเอาคลิปอะไรมาให้ดู เราจะอัปโหลดลงเรื่อยๆ คอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบายวันนี้